เอาลระแคบก็กลับสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่อง k i n p บ r x ในเกมซูเปอร์สัตนะครับก็วันนี้ก็เราจะมาเปลี่ยนชุดใหม่ของเรานะครับกว่าชุดใหม่จะเข้ามาบนสตรีมเนะี่ยมันใช้เวลาเป็น1วันเลยนะนี่ชุดใหม่นี่ออกกล้ายามราตรีเป็นชุดอ่าคล้ายๆแบบแนววมไพเหมือน หมดคนปราแวมไพ์เออประมาณนั้นนักล่าวแวมไพร์ในยามกลางคืนแล้วก็จะมีชุดอันนี้ด้วยนะครับเป็นนาฬิกานะชุดหอนาฬิกาตกตแต่ว่าในเกมน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ด้านหลังนะที่เป็นนาฬิกาเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบเอ่อการเปิดตัวละครแทนเหมือนอน,นิเมชันการเปิดตัวอะไรประมาณนี้เออตอนตอนเข้าห้องเออน่าจะตอนเข้าห้อง แต่ถ้าในเกมไม่น่ามีในเกมน่าจะเป็นตัวแค่นี้แล้วก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับผมก็มีเว็บดีๆจะมาแน,น,นะนํในครับโคโค่ดีพีบริการเติมเกมออนไลน์สะดวกรวดเดียวพร้อมให้บริการ24ชั่วโมงมีบริการให้เลือกเติมเกมมากมายทั้งโมบายดีเจนสุปัสต์เกนชินอิมแพ t พับจีโมบายเป็นต้นหรือจะเป็นบริการลฟ์ส่วนอีกมากมายเช่นดิโก้ไรท์โป๊ป i ป๊ะไรท์มิโมทีวีเป็นต้นเพียงแค่ใช้เลข UID ในการเติมเท่านั้นและยังมีฟังก์ชันให้เลือกเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับเติมให้ค มาได้เวลาุูมเลยเดี๋ยวลองสิบครั้งแรกนะครับไปเลยสิบครั้งแรกการันตีอ่าไม่ได้แฮอ,อีกสิบครั้งไปเรามีตั๋วฟรีสามสิบเลยครับเกือทั้งนั้นอ่ะอีกสิบครั้งโอ้โหไม่ได้เลย ขึ้นมาเป็นที่42นะครับอีกส0ครั้งใช้ไปอีกต้องต้องอีกประมาณ500ดาวทองนะเดี๋ยวรับตัวฟรีมาก่อนมาได้ไตัวฟรีมาอีก5ตั๋วครับสุ่มตัวฟรีไหมอืมุ่มตัวฟรีอีกสัก5ไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไไดโอ้โหกาลันตีเลยหรือเปล่าเนี่ยอีก47อย่างนั้นเหรอต่อไปเราจะใช้เป็นดาวทองนะครับ แต้มตอนนี้แต้มโชคดีเรามี47ละไปดาวทองอีก10อืมได้เลยเหรออุ้ยได้เลยโอ้โหอันนี้ผมโชคดีหรือเปล่าเนี่ยได้โชคดีนะได้เลยครับรยินดี้ด้วยคุณได้รับรางวัลหายากเรียบร้อยได้รับมาแล้วอ๋อแต้มโชคดีเราก็ลดลงไปปะโถเอ้ยเดี๋ยวว่าจะ นึกว่าจะแบบว่าค้างอยู่ที่เดิมไม่น่าได้แล้วมั่งขอนาฬิกาตรงนี้งั้นก็เอาชุดเดียวไปก่อนเลยกันนะทุกคนเอาชุดเดียวไปก่อนนี่ก็คือชุดของผมเองดูหน้าตานักเล่าเว็บไพ่ตอนกลางคืนโอ้โหส่แว่นตาแล้วก็แบดบอยจังเลยไปเดี๋ยวเราลองไปเริ่มเกมไปดูครับว่าในเกมมันจะเอฟเฟกต์การเดินหรือว่าชุดเนี่ยม,มันจะเท่แค่ไหนนะตอนอยู่ในเกมมาครับเราเข้าห้องมาเป็นทียบร้อยมา นักบ B สอนักร่าวแวมพายอย่งเราตารอนนี้เราจะได้บทบาทอะไรนะครับเราต้องมารอชมได้ตัวแฝงแน่เลยอ,อ๋อไม่ใช่ได้ลูกเรือเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบตัวแฝงการเยอะมากๆนึกว่าจะได้ตัวแฝงแล้วนักร่าวแวมพายของเราเป็นนักรบแห่งแสงดีกว่าต้องใช้แสงในการชำระแวมพายมากับสีชมพูครับสาวาสีแบบ เข้มเมาดูดุดุดันได้สีมูเฉยเลยโอเคเฮ้ย okay. ตานี้มีตอกบัตรครับไม่มีใครมาตอกบัตรเลยเหรอโอเคสีแดงมาตอกบัตรแดงมาตอกบัตรแดงน่าจะดีนะแต่สกิลละมีแดงกับน้ําเงินผมว่าแดงน่าจะทำนายแน่นอนอ๋อไม่มีทำนายแฮะไม่มีตะกะด้วย ใครตายเหรอวะเค้วมีคนตายละโดนปาดแล้วก็โดนเก็บศพไปหรือยังแต่ว่ไม่ไม่แน่ใจไปห้องพยาบาลดีกว่าเอาเดี๋ยวไอ้บิชไอ้2คนที่วิ่งทําไมเนี่ยอืมขาวกับน้ําเงินส้มวิ่งมาทําไมไม่มีคนตายโอ้มันมีคนตายเราจะไปเก็บศพได้ไงนี่เรียกนักภตกรครับมีครูดานักตกรนัตกรไม่ทํางานเลยอ่ะภตกรน่าจะหลับอยู่ทุกคนหมดสีเหลือง เหลืองปาดโลโอเคงั้นก็เอาเหลืองไปรุกป<า>โบสีเหลือง้มอยู่อ,ะอ่ะเออเฟรเควสไม่ทําวิ่งเย่าดเดียวอเอาเหลืองไปเหลืองปาดโลน่ะเออไปไปเหลืองไปก่อนเดี๋ยวจะไปวิ่งกับส้มนะฮันนี่หรือเปล่าฮันนี่กระโดดเกาะเหลืองนี่ไม่เอานะมันคือมันคือโลอะไรวะก็ไม่เข้าใจไอเกมนี้มันมีโลอะไรวะมันจะ็ีพารทหรอ ไม่รู้แต่ก็เพิ่งเล่นเกมไม่ดูแต่ว่ามันคือโลกของตัว่าเดนโลดแต่ไม่ใช่แล้วมันคือโลกของนี่คับมันให้โลกตัวเองได้ด้วยใช่อ้าก็แสดงว่าเหลืองก็เป็นอ่างั้นก็เอาเหลืองไปก็ได้เออแล้วกลับมาเล่นแรกๆแล้วก็หลอนอย่างนี้เลยถึงถึงขั้นหลอนเลยหรอไม่เป็นไรมันบอกเอาน้ำเงินออกก็ได้ น้ำเงินโจก,ก็แปว่าแต่เมื่อกี้ไข่ตอกบาดบังนะมีสีมสสีสีแดงกับสีสนะีแดงกับสีอะไรนะเมื่อกี้ผมก็ลืมไปแล้วแดงกับม่วงหรือเปล่าลูกแก้วนี้ผมไม่น่าเก็บนะเก็บไปมันก็เป็นตัวแฝงอยู่ดีใช่ไหมใช่อยู่แล้วเก็บไปก็เป็นตัวแฝงผมไม่เก็บหรอก เหลือแค่อ่านลงโอเคตัวบนไหมละครับสีเขียวทุกคนบวสีแดงเขาไม่มีข้อมูลนะรอบเนี้เอาข่าวไปครับเอาข่าวไปเอาข่าวไปไม่ต้องแดวเอาข่าวไปเอาข่าวไปไม่รู้สิมาส่งสติ๊กเกอร์ใครอะบอกแล้วข่าวเป็นกินน่ะก็ถามก็ถามบทฮันนี่ใครเป็นฮันนี่เออในเมื่อนํนเงินรู้ว่าใครเป็นฮันนี่ น้เงินไม่บอกก็เอา,าน้ำเงินออกไงฮันนี่จะได้ตกจะได้รู้ว่าใครเป็นฮันนี่ถูกะเะละ่ะเออก็วดน้ำเงินไปเป็นโจก็ให้มันชนะไปแค่นั้นเองอมบทฮันนี่ทำไมเออเออผมบอกก็ได้พี่<ม>จเจ ไม่ย็นจน้งตนไม่ตัน้ำตาลน้ำตาลครับน้ำตาลใจ่ยนจ็นน้ำตานะน้ำตาลนะน้ำตาลนะผมไม่บอกเขาก็อย่าอย่าอยโดนปาดอย่าโดนปาดอะอตึงๆได้ปะอยาโดนปาดอะเอออย่าโดนปาดตังเลยขอตึงๆนะขอคอคอนะขอโดนปาดอะอย่โดนปาดคือขันแบเลยเรียบร้อยอยากโดนปาดลูกกระสุนปืน เอาหน้าเรียบร้อยเลยฮันเตอร์บทอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ของแฝงนักวางกับดักอ๋อนำเงินเป็นนักวางกับดักครับอโอ้อยนำเงินนักวางกับดักยิงลูกเรือไปด้วย ยิงโดนลูกเรือสีอะไรอ่ะสีม่วงเหรอก็สีขาวอยู่มเห็นกันไหมล่ะน่ะเออมันก็ขอบอินนี่เออพูแล้วชอบจริงๆเลยโดนปาดจริงๆน่ะมึงฮันเตอร์ยิงตายหูมไปแล้วมึงเอามิ้นไปปาดแล้วก็เก็บศกวนะฝุ่นฟุ้งเลย เมื่อกี้ผมไปเก็บบทน้าเงินมาแล้วนะผมไปเก็บบทน้ําเงินมาแล้วน้าเงินเป็นนักบังกับดักอะ่ะรู้ป่วยอะไรอ่ะชีวิตมีเรียบร้อยสีฟ้ามินไม่น่ารอเลยครับโดนโบดออกไป่อมโจ๊กเหรอหรือยังไงส้มอ,อยากรู้อยากรู้ว่ากส้มน่าจะโจ๊กครับเรียบร้อยเกมนี้น่าจะชนะนะโจ๊กชนะ น้าอะไรมึงอะไรมึงนี่สับน้องชนะหน่อยได้มคับเก็บตกมึงมึงงงอะไรโอมปวดนไหนตัวแค่นี้ยังอมปวดเลยมึงโตไปมึงไม่อมเลยแล้วแต่ตัวแค่นี้ห่ะรู้จักอมนะมึงเนี่ยมาเลยรับอีกเกมหนึ่งเป็นบทบาทนี่ฟังคำสั่งของฉันเจ้าแห่งคันเวลาครับผมไม่ได้บทแบบในอำเภอเลยอย่างเงยอำเภอหรือว่าเป็นบทบาทที่ แบบไวท์แจ็คไรเงี้ยเดานักล่าแวมพายโอ้เกรแจ็คก็มีแบ็กแจ็คก็มีแฮะไปครับไปครับไปตอกบัตรก่อนโอเคเดือนกระป๋องน้ำรอบนี้ผมจะยังไม่ย้อนนะถ้าย้อนไปผมโดนดาแน,น่รอบหน้าบอกเลยผมว่าเกรแจ็คอะอยู่ในเนี้ยอยู่ในดงนี่นแหละเกรแจ็ค <c oughs> ผมดูใครบ้าวะ มีคนว่าผมใบ <c oughs> มีคนว่าผมใบแล้วไม่ปาด <c oughs> เอาเอาขาวโดวนว่าบิกผมไม่มีช่วยแล้วนะขาวเมื่อกี้อ่าโอเคโอเคอืม <c oughs> ตายขาวตายโอ้หตายยังไงตงวะฮ้ยขาวไม่ตายเอ่อ <c oughs> อเ,เอเ้เดี๋ยวนันเราเพิ่อนตายพร้อมกันวะมันไปทางซ้ายอ่ะเพื่อนใครอยู่ไหนบ้างเพื่อนเ็นอยู่ที่โรงอาหารน้ำตาลโอ้สีทองสีทองผมว่าสีทองเป็นเหมือนจะเห็นม่วงยืนนิ่งๆในห้องไฟตั้งนานแล้วนะไม่แก้ไฟอะ่ะมิ้นเข้ามาแล้วเพิ่งแก้ทไ,ไมอะ่ะหรือเพิ่งเข้าไปในห้องไฟตอนแรกเข้าไปแล้วครับแต่ว่ามีย้อนเขาย้อนไปกลับไปเดียวห้องลูดบัตรก็เลยได้อ๋อพี่ย้อนเองครับ พี่ย้อนเองครับอันม่วงอยู่กับพี่ครับไก่ส้มมันโดนดึงไปครับต่กรพัดเรียกไปครับาารพี่ก็เลยย้อนครับแล้วเมื่อกี้พี่ก็โดนดึงไปครับแต่ว่าฆาตรกรมันมุดท่ออยู่อะครับเออพีดด่ขอโทษครับถ้าพี่ไม่ย้อนไอ้ส้มก็คงตายหูอะครับเอาละผมเป็นนักสืบคนนั่นเองทุกคนโวสีทองไปทองไม่ได้อยู่กับใครเลยไหนทองลองกดที่อยู่มาสิเมื่อกี้ผมโดนว้าปไปอ่ะ แต่ว่าตัวแฟงมันไม่ปาดผมแล้วย้อนเวลาก็ย้อนผมกลับไปอยู่ในห้องแอดวินเหมือนเดิมสีทอง้องกดที่อยู่มาหน่อยซิอยู่บ้านอ่าเรียบร้อยแบบนี้อ้าทองไปก่อนทองแล้วก็น,น่าจะตามดึงนิ้นแหละเออไม่ใช่ขาวหรอกเพราะว่าตอนที่โดนดึงเรียบร้อยอือมันต้องมีคนเดานแน่นอน ผมว่าไม่มิ้นก็ม่วงม่วนม่วงกระแดงอ่ะตอนเนี้ดาเป็นเครมันจะหวตดมิ้นยังไงโหวตดทองไปแล้วน้ำตาลน่าจะย้อนเวลาอือได้อยู่ได้อยู่ถ้าน้ำตาลแกงเป็นย้อนเวลาเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนโดนย้อนไปไงแต่ว่าตัวแฝงไม่ปาด อ้าวไอ้ขาวดิว่ะขาวเป็นเกรย์แจ็คอันนี้ก็ลองอามินไปดูขาวมึงกดมาเดาเกูไะเนี่ยไปมึงเงมึงอย่าเดากูเลยไหนๆมึงจะชนะแล้วมึงก็เดาไอ้แดงไปแบ็คแจ็คอะเ,ออเรียบร้อยผมบ้าโดนเดาเนยน้ำตาลขาวนี่แหละเป็นเกรย์แจ็คอะดูทรงวัดกันไปไปเกรย์แจ็คกับแบ็คแจ็คว่าขาวน่ะเป็น เรียบร้อยตกมาเดาแน่นอนแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดามาเพื่อนเดามะแค่นั้นแหละจบๆละเดาแบ๊กแบกไปอย่าเดาหนูเลยให้หนูอยู่รอดเถอะเนาะราก่อนเอาเอาใครไปหนึงครับสนุกเอาใครไปราก่อนหงบอกแล้ว ผมย้อนแล้วนู้นว่าสีส้มเขาย้อนตัวเขาเองใช่ผมย้อนผมกลับมาไงโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสําหรับนักล่าแวมไพร์ของเราจริงๆก็ไม่ได้ล่าแวมไพร์หรอกไปล่าอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้บทอะไรสักอย่างเลยที่เกี่ยวกับนักล่าแวมไพร์ถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ